ตับของคนเรามีหน้าที่มากกว่า 500 อย่าง ทั้งการผลิตสารที่ร่างกายต้องการ การทำลายสารพิษ รวมทั้งการขับของเสียออกจากร่างกาย เราจึงต้องดูแลรักษาตับของเรา ให้มีสุขภาพที่ดีตลอดไป เราต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อตับ งดการรับประทานสารที่เป็นโทษภัยต่อตับ เช่นยารักษาโรคต่างๆ แอลกอฮอล์ หรือไขมันที่ผ่านการทอดเป็นไขมันเสีย ซึ่งจะมีส่วนทำให้ตับเราเสื่อม มีไขมันไปแทรกตับ รวมทั้งตับหมดสภาพ ตับแข็ง และมีโอกาสเป็นมะเร็งตับสูงมาก การล้างพิษตับ การล้างไขมันที่พอกตับ มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างยิ่ง เพราะตับเป็นอวัยวะที่สำคัญต่อร่างกายในเรื่องการดูแลสุขภาพ ทั้งการสร้างสาร การทำลายของเสีย และขับของเสียออกจากร่างกาย ถ้าตับมีสุขภาพดี ร่างกายเราจะมีสุขภาพที่ดียิ่ง เพราะว่าการทำงานของร่างกายจะเป็นไปตามระบบ ที่ทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่ดีตลอดไป สำหรับการฟื้นฟูดูแลตับ การขับพิษขับของเสียออกจากตับ สามารถทำได้2วิธี วิธีแรกที่ศูนย์ธรรมชาติบำบัดเวลเนสแคร์ทำอยู่ คือการเข้ากระบวนการล้างพิษอย่างเป็นขั้นตอนใช้เวลา 3 วัน 2 คืน กับอีกวิธีหนึ่งง่ายๆ ท่านสามารถดูแลฟื้นฟูตับของท่านด้วยตัวท่านเอง โดยการใช้สมุนไพรที่ได้ถูกพิสูจน์ว่ามีประโยชน์ต่อตับ เช่น ขมิ้นชัน และผลไม้อีก3ชนิดคือตรีผลา ซึ่งประกอบด้วยสมอไทย สมอพิเภก และมะขามป้อม นำมาเป็นสูตรรักษาฟื้นฟูดูแลตับ แต่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เราสามารถนำสมุนไพรเหล่านี้มาทำเป็นสารสกัด ซึ่งจะทำให้การออกฤทธิ์ดียิ่งขึ้น เพราะการสกัดสารสกัดในต่างประเทศ สามารถทำให้สารบริสุทธิ์ ปราศจากสารปนเปื้อน การออกฤทธิ์มีประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้นฝ่าการใช้สมุนไพรทั่วไป การนำมาใช้ก็มีความสะดวก เพราะว่าสามารถควบคุมปริมาณของสารต่างๆเนี่ยได้อย่างดี ทำให้ประสิทธิภาพประสิทธิผลในการที่จะใช้สมุนไพรที่อยู่ในรูปสารสกัดเนี่ยมาฟื้นฟูรักษาขับของเสียทำให้ตับเราสะอาด ระบบการทำงานของร่างกาย ระบบการทำงานของตับเนี่ยกลับมาอยู่ในสภาพปกติได้อย่างดียิ่งครับ